เมื่อคืนให้ลูกน้องเร่งตู้ 18 ออเดอร์ 6 นะ พอดีลูกค้าที่พัทยาเขาจะเปิดร้านอาหาร ก็นัดเขาเย็นเนี่ยเขาจะเอา 5 ชุด 5 ชุดเขาจะเอา2คูณ2 18 2คูณ2 5 ชุดเนี่ยชุดละ 23,900 เนี่ย ก็ไปเปิดตามร้านอาหาร ก็เร่งให้เขาฮะนัดเขาเย็นนี้เช้านี้เห็นแดดดีก็เมื่อคืนให้ลูกน้องทำโอถึง 5 ทุ่มเพื่อจะเร่งให้เสร็จ เพราะว่านัดเขาเย็นนี้ลูกค้าเขาจะรีบใช้ไม้ 20 มิลน่ะ ก็บอกลูกน้องว่าเวลาทำงานอ่ะช้าไม่เป็นไรฮะช้าไม่เป็นไร แต่ว่าให้ใส่กาวเยอะๆกาวใส่ไปเยอะๆเพราะว่าตู้มันอยู่ที่กาวมันไม่ได้อยู่ที่ตะปูเท่าไหร่หรอกมาคอยดูลูกน้องพ่นสีเดี๋ยวเฮียต้อยจะพ่นให้ดูพ่น2ชั้นเลยนะพ่นคือพ่นเนี่ย มันต้องพ่นเข้าไป2ชั้นน่ะสีพื้นนะอย่างสีก็เฮียต้อยก็ให้ผสมแลกเกอร์ ผสมแลกเกอร์ไปประมาณสัก 30% สีเวลาผสมนะให้ลูกน้องใส่แลกเกอร์ไป 30% แลกเกอร์ก็คือช่วยให้กันตู้ขึ้นราได้ฮะก็ไม่ได้ 100% หรอกแต่ก็ช่วยได้ฮะใส่แลกเกอร์พ่นเพิ่มได้2ชั้นแล้วค่อยมาระเบิดนะฮะสีเนี่ยก็ใช้สีแห้งช้าประมาณ2ชั่วโมงอ่ะก็ทันฮะเดี๋ยวตอนบ่ายก็ประกอบแล้วเย็นนี้ลูกค้ามารับทันฮะก็นัดเขาไว้ตอน5 โมงเย็นฮะตู้เฮียต้อยก็เสริมเยอะนะเสริมกระดูกฮะแข็งแรงฮะลูกค้าข้างในนี่แข็งแรงนะข้างล่างนี่ก็เป็นกระดูกนะลูกค้าเนี่ยเป็นกระดูกอันนี้ก็มีกระดูกฮะกระดูกบนกระดูกล่างเลยนะก็แข็งแรงฮะลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ พ่นไปเลย สีไม่ต้องไปประหยัดมันฮะเพราะว่าพ่นไปเลย2ชั้นคือต้องให้งานเรียบร้อยฮะสีบางที เราพ่นไปก่อนชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาทับอีกชั้นหนึ่งฮะแล้วค่อยระเบิด พ่นไปเลยฮะแบบนี้ไม่สวยไม่เป็นไรนะลูกค้าไม่ด้านๆไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวพอแห้งแล้วนะพอแห้งแล้วก็เดี๋ยวเราเอาสีระเบิด ทับอีกทิ้งช้าๆเดี๋ยวให้มันแห้งก่อนฮะเพราะมันเป็นสีแห้งช้าประมาณ2ชั่วโมงอ่ะ งานออกมาต้องดีฮะต้องเรียบร้อย ฝึกให้เขามีความชำนาญนะแต่ต้องก็คอยดูแลนะไม่ใช่ว่าชำนาญแล้วก็ปล่อยได้เลยนะ ฝึกเขามีความชำนาญแล้วก็นี่เขาเป็นหัวหน้าก็เฮียต้อยก็ต้องมาคอยดูแลเหมือนกันคุมเขาอีกทีหนึ่งตรงนี้เป็นที่ข้างหลังโรงงานนะเราจะได้ที่ข้างหลังเราก็ยังมีเหลือไปหน่อยหนึ่งเอาไว้พ่นสีก็ได้ประมาณ2ชั่วโมงแล้วนะลูกค้า2ชั่วโมงก็พอแห้งแล้วก็ลูกน้องก็กลับตู้ได้แล้วฮะกลับตู้ ลูกค้าเนี่ยก็เดี๋ยวระเบิดก็ต้อง2ชั้นนะ เดี๋ยวก็ทับอีกชั้นหนึ่งรอให้มันหมาดๆอีกทีนึงนะลูกค้า พอสีเริ่มหมาดแล้วก็ค่อยทับอีกทีนึงฮะก็ทั้งหมดก็เป็น3ชั้นพ่นพื้น2ชั้นระเบิด3ชั้นก็เป็น5ชั้นนะลูกค้า อย่างวันนี้เราพ่นน้อยเพราะว่าพ่นแค่10ใบด่วนจีก่อนเพราะว่าปกติก็จะพ่นเยอะฮะก็จะพ่นเต็มเลยฮะจะพ่นเต็มพิกัดเลยฮะพ่นทิ้ง50ใบ
สิบ่มีมื้อลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยหากัน โชคดีเด้อกับคนใหม่ คนนั้นก็ยินดีนำถึงน้องเจ็บหลาย หากันมาตั้งดนสิให้ลืมก็คงบ่ง่าย มือที่เจ้าทิ่มไปหูบ่หัวใจมันทรมาน แต่ก็ขอบคุณเด้อเรื่องราวที่พากันผ่านสิเก็บไว้นานแสนนานอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ อ๋อดูแลตัวเองดีๆเด้อไปอยู่นำเขา อ๋อคิดฮอดเจ้าแต่กะคงเฮ็ดอีหยังบ่ได้น้องบ่เครียดบ่ขมยังคงเป็นห่วงสุดหัวใจคันทางอ้ายเลือกสิไปมีความสุขหลายน้องยินดี บ่ต้องกังวล แค่คนมันยังคิดฮอดบ่ต้องเป็นห่วงยังอยู่หม้องเก่าตลอดอยากกลับมากอดยามใดก็ได้ สิบ่มีมื้อลืมว่าครั้งหนึ่งเฮาเคยหากัน โชคดีเด้อกับคนใหม่ คนนั้น ก็ยินดีนำถึงน้องเจ็บหลายความทรงจำขอบคุณเด้อมันช่างมากมาย อดีตวันวานน้องยังเก็บไว้ คำว่าฮักที่อายเคยให้ยังบ่เคยลืม